สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 30 มกราคม พ.ศ. 2567 เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เมื่อเช้าจำได้ไหมเอ่ย
โอ้เมื่อเช้านี่ใส่บาตรพระวัดบรรคาย2วัดหนองหมู2เป็น4แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ถวายพระทหารอีก3
เป็น 7 วันนี้ป้าตากับคุณลุงแดง ทำบุญพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 7 รูป แล้วก็มีพระที่ท่านอาพาธนะ อยู่ที่วัดหนองห้องหมูกลับมาและเราได้ใส่บาตรท่าน
หายแล้ว
หลังจากที่ท่านไปผ่าตัดมานะ ก็เลยบอกท่านว่าขอให้ท่านมีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง ท่านบอกว่า ขอบใจนะโยมเลยโอ้สาธุสาธุ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ไปอีกแล้วเดี๋ยวก่อนต้องขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับ ขนมเปี๊ยะเจ้าเจ แม่เจ้าเจน ที่ ซื้อ ของอิ่มของอร่อยของฝากจากแพร่ เมื่อวาน 5 ถุง แล้วก็เมื่อคืนเจ๊ปุ๊ไผ่ร้อม ก็สั่ง ไม่แม่เจ้าเจนเนี่ยสั่ง 6 ถุง ถูกไหมคะ 6 ห่อเอาไปส่งเรียบร้อยแล้ว ส่วนเจ๊ปุ๊เนี่ยสั่ง 5 รส 5 ถุง แล้วก็ ให้เก็บไว้ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวของนงเยานี่สั่งอีก 2 ถุง ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลย และก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยที่ ต้องเรียกว่าที่อุดหนุนสินค้าของเรา ตามสโลแกนที่เราบอกไว้เลยนะคะว่า อุดหนุนสินค้าเราเท่ากับคุณได้ร่วมบุญกับเราทุกวัน ทุกวันเลยนะคะป้าตาก็จะได้มีเงินไว้สำหรับ เขาเรียกว่าอะไรล่ะสำหรับที่จะ สมทบเป็นค่าข้าวสาร ค่านม ค่าน้ำ สำหรับผู้ที่ ร่วมบุญมาเป็นหลักๆอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากด้วยบางท่านนี่ก็ สูญ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตายจากกันไปนะคะ มันก็เลย อันนั้นก็เราไม่ได้เจาะจง แต่ถ้าคุณแม่อย่างคุณแม่เจรนัยเนี่ย อย่างตาลเขาก็ยังทำบุญกับเราอยู่นะ แต่ทำบุญเขาก็อุทิศให้คุณแม่เจรนัย อันนี้เราก็ต้องอนุโมทนาบุญกับเพื่อนด้วย ถือเสียว่า ได้รับคำเขาเรียกว่าอะไรคำขอบคุณ คำอนุโมทนาบุญกับป้าตาและคุณลุงแดงนะไม่ว่าจะเป็นของตัวตาลเองหรือของพี่เชาก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะ มาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราไม่ใช่ไม่มีเงินนะคุณ สุขภาพใช่ไหมคะ
ใช่
สุขภาพแข็งแรง มีแต่คนหวังทั้งนั้นน่ะเอาไม่ต้องแข็งแรงถึงขนาด วิ่ง ออกกำลังกายได้หักโหมได้เอาแค่แข็งแรงในที่นี้คือเดินไปไหน ได้ใช่ไหมคะ ตักข้าวกินเองได้เข้าห้องน้ำได้อาบน้ำอาบท่าดูแลตัวเองได้ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทุก คนหวังไว้ว่าขอให้มีร่างกายที่ แข็งแรงสิ่งนี้ป้าตาก็ จะบอกกับทุกท่านว่า เราเจอกันทุกเช้าป้าตาส่งบุญส่งกุศลไปให้ อยากจะไปบอกด้วยปากตัวเองด้วยซ้ำไปว่าขอให้มีสุขภาพแข็งแรง กันทุกคนกันทุกท่าน เลยแหละค่ะเดี๋ยวดูเส้นทางดีกว่าเนาะ นี่ เส้นทางของเรา ถึงบอกนะคะคุณแดงว่าไหม ทุกเส้นทางมีเรื่องเล่านะ ให้จดจำนะ ดีก็ครูร้ายก็ครู เรียนรู้ ปรับปรุงแก้ไข เพื่อใครอ่ะ แก้ไขใคร แก้ไขคนข้างทางเหรอ แก้ไขใครคะคุณ
แก้ไข
แก้ไขใคร เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขแก้ไขใคร
แก้ไขให้เราอ่ะ
แก้ไขตัวเรา
ใช่
ใช่ไหม นั่นแหละ บางเส้นทางคุณลุงแดงก็ไม่ได้อยากผ่าน หรืออยากจะไป แทบที่จะไม่ไปเลยนะใช่ไหม
ไม่อยากไม่
บางจังหวัดก็ไม่อยากผ่านไม่อยากไป แต่อย่าลืมนะว่า ถ้าเราไม่มีตรงนั้น เราจะไม่มีวันนี้ที่เราเข้มแข็ง และเราปลดปล่อย ถูกไหม อย่างน้อยเราก็ปลดปล่อยกิเลสเนี่ยความโกรธ ความโลภ ความหลง หลงผิดเนี่ย หลงคำสรรเสริญเยินยอเนี่ย นะ แล้วก็ความอาฆาตมาตร้ายเนี่ย เวลาคุณมองกลับไปอ่ะ เหมือนอย่างป้าตาบอกกับน้องอิ่มว่า ก็ได้เวลาที่แม่ก็จะเอาพล็อตเรื่องต่างๆของแม่ เอาออกมาเขียนเพราะเคยบอกว่าอายุเท่านี้ จะเขียนหนังสือ เพื่ออะไรรู้ไหม เมื่อเรา หันกลับไปมองเหตุการณ์ต่างๆที่เราผ่านมาในชีวิตเนี่ย แล้วเราก็พิจารณาตามวัยของเรา เมื่อเรามายืนอยู่ตรงจุดเนี้ย เขาเรียกว่าค่อนชีวิตใช่ไหมคุณ ค่อนชีวิตแล้วเรามองกลับไปอ่ะ ถามว่าเราเสียดายไหมเราไม่ได้เสียดายหรอกนะ แต่เราอ่ะ เขาบอกว่า ทุกเส้นทางน่ะ มันมีเป้าหมาย แต่เราอย่าไปตั้งเป้าหมายนะถ้าเราไปตั้งเป้าหมายทำไม เราจะเกิดอาการนะ เครียดถูกไหม สมมุติว่าเราเป็นนักวิ่งเราต้องการวิ่งไปถึงเส้นชัยในขณะที่ร่างกายและสังขารของเราเนี่ย
ไม่ไหว
มันไปไม่ไหว เราต้องพักเป็นระยะทางใช่ไหม ไม่เป็นไร วันนี้เราอาจจะไม่ได้ถึงเส้นชัยก็ไม่เป็นไร แต่สักวันเราจะถึงเป้าหมาย เราจะถึงเส้นชัยของเรา คุณบอกแต่ละคนมีเส้นชัยไม่เหมือนกันนะบางคนเขาอาจจะวิ่งเส้นเนี้ย ชั่วโมงหนึ่งบางคนอาจจะ2 ชั่วโมงแต่ของเราทำไม วิ่งมันไปเลยเป็นปีกูก็จะวิ่ง ก็เลยบอกว่า ใครจะถึงก่อนไปเถอะ ไม่เป็นไร แต่กูถึงแน่แหละแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหม เหมือนน้องอิ่มบอกว่าน้องอิ่มกลับมานะแม่ แม่หนูจะทำ YouTube ให้แม่อีกช่องหนึ่งถามช่องอะไรลูก ก็จะทำอาหารสูตรแม่ สูตรของแม่แล้วถามว่าอะไร สูตรของ น้องอิ่มบอกถ้ามีคนมาคอมเมนต์อีกจะบอกว่าก็สูตรแม่กูไม่ได้สูตรแม่มึงนี่ <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาสิเขาบอกว่าแม่เคยบอกว่าแม่ไม่ชอบจด แม่ไม่ชอบจดอะไรเพราะฉะนั้นแม่เอาลงในบันทึกเลย YouTube เนี่ยเป็นบันทึกที่ดีที่สุดของเราเลยนะ เราก็เลยบอกเนี่ย เส้นทางบุญวงเล็บ สูตรของแม่เพราะว่าบางทีอย่างการทำอาหารแต่ละค่ะ อาหารเนี่ยเราก็จะเอามาทำอะไรคุณแดง เอามาประยุกต์ใช่ไหมเอามา
ปรับปรุงแต่ง
ใช้ในชีวิต ใช้ในชีวิต ประจำวันที่ลูกเนี่ย เขาจะได้เอาไว้ใช้ ตอนที่เขาไม่มีเราแล้วเนี่ยอย่าไปซื้ออาหารกินข้างนอกเลยเพราะว่า ก็เลยบอกเขาว่าเมื่อคืนก็คุยกันเลยบอกว่าอย่าไปซื้ออาหารกินข้างนอกเลยลูก เพราะในอาหารเนี่ยเราไม่รู้หรอกจำได้ไหมที่เราทำร้านอาหารเพราะอะไร เขาล้างผักไม่สะอาด ถูกไหมคุณ เราเห็นบางคนไม่ได้ล้างด้วยซ้ำไปอย่างกับอะไรนะไส้กรอกอะ ผักฉีกออกมาจากถุงเลยอะ แตงกวาเนี่ยฉีกออกมาจากถุงเลยนะ
ผักบุ้งไอ้มัดนะ
เดี๋ยวสิแตงกวาเขาฉีกออกมาจากถุงแล้วเขาทำไมรู้ไหมคะเขาล้างแกว่งแกว่งน้ำเสร็จแล้วเขาก็หั่นซอยๆๆแล้วก็ถามป้าตาว่าเอาแตงกวาไหมป้าตาบอกไม่เอา แล้วเราหันเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยมากเลยแต่วันนั้นน่ะเราเห็นเขาอะ เขาตักหมูอะที่เขาต้มลงไปในหม้อน้ำซุปอะเอามาใส่ในกะละมังที่มีถั่วงอก <coughs> แช่อยู่ แล้วก็ เขาก็ไปเอาผักบุ้งที่เขาซื้อมาที่ตลาดอะเป็นห่อๆอะเอามาถึงเขาก็หั่นหั่นแล้วเขาก็ไม่เอาไอ้ท่อนที่เป็นรากออก แล้วเขาก็เอาใส่ลงไปใน กะละมังถั่วงอก ซึ่งเรามองดูแล้วเอ้ย
ไม่ล้างเลย
ไม่ได้แล้ว ไม่ล้าง แล้วก็นี่หมูเหมอซื้อมาเนี่ยล้างหรือเปล่า เพราะเรารู้นี่ว่าโรงฆ่าสัตว์น่ะมันเป็นแหล่งใช่ไหม โอ้ตั้งแต่นั้นป้าตาก็เลยบอก ต้องทำร้านอาหารเว้ย ต้องทำร้านอาหารเองเพื่อที่จะได้ล้างผงล้างผักล้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็เลยบอกว่าแล้วน้องอิมถามเหมือนคนถามว่าทำไมบ้านเรา ตอนนั้นป้าตาทำอาหารขายน่ะ เราขายอาหารตามฉันนะไม่ใช่ตามสั่งนะคะ อาหารตามใจของฉันน่ะตามฉันน่ะฉันทำอย่างเงี้ยอย่างน้องอิมบอกมีคนถามว่าป้าทำไมผัดกะเพราของป้าใส่แครอทใส่ผักมารวมอ้าว ก็เพิ่มสุขภาพเข้าไปนี่ ถั่วแครอท ข้าวโพดอ่อนเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกาย มันจะกินกะเพราอย่างเดียวเหรอ ถูกไหมล่ะเอาน้ำมันเยิ้มๆผัดแห้งๆอย่างนั้นนะไม่ใช่ ผัดกับอันนี้มันสูตรเอ๋บอกกันได้ไงมันสูตรของแม่ไงมันไม่ได้สูตรแม่ฉันไม่ได้สูตรแม่มึงดูน้องอิ่มก็พูดแล้วก็หัวเราะ ก็เลยบอกว่าถ้าเพื่อนถามก็จะบอกอย่างเงี้ยก็สูตรแม่ฉันนะไม่ได้สูตรแม่มึงนี่สูตรแม่กูไม่ได้สูตรแม่มึง ก็เลยบอกเอาโอเค เผื่อเขาไปอยู่ชีวิตคนเดียวเขาอาจจะทำอยากทำกับคงกับข้าวและเราก็เอาบอกแม่ต้องทำประเภทแบบ แม่อย่าทำเยอะเพราะป้าตาเป็นคนทำอะไรหม้อใหญ่ ขนาดแม่อย่าทำเยอะแม่ต้องทำเป็นส่วนๆย่อส่วนมา ก็เลยบอกได้เอาโอเค เอาละค่ะนี่ก็ เข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรนะ
หมู่บ้านตะวันช้าง
หมู่บ้านช้างใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยว
บ้านช้าง
เราจะให้ดูขึ้นเขาหน่อยขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้น อะไร ลงห้วยเหรอ
ขึ้นเขาลงห้วย
ขึ้นเขาลงห้วย อย่าไปขึ้นเขาลงเหวนะตายนะ เนี่ยอย่างเงี้ยชีวิตของป้าตาคุณลุงแดงเขาแบบเนี้ย มีความสุขไหมคุณ
ไม่มี
เหงาไหมอะอยากไปหาเพื่อนไหม
ไปหาเพื่อนที่ไหน
ไม่คุณอยากไปหาเพื่อนฝูงไหมล่ะ
ไม่ไป
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาจะต้อนรับเราหรือเปล่าเพราะว่าบางทีแต่ละคนเขาก็มีโลกของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากให้เราไปอย่างคนที่อยากให้เราไปอย่างพี่สมบูรณ์ <laughs> อยากให้เราไปเที่ยวบ้านอ่ะ แต่เราไม่มีเวลาจริงเมื่อวานป้าตาก็กลับมาเท่าไหร่นะ ไปส่งของก็กลับมา บ่าย 2 โมงกว่าแล้วเนาะ
อ่า
ป้าตามากินข้าวเที่ยงก็ตอนประมาณบ่าย 3 โมงอ่ะ หิวเลย แล้วก็ เนี่ย จบไปแล้ว1 วัน ถึงว่าอยู่กัน2 คนก็คุยแต่เรื่องอะไรกันบ้างก็ไม่รู้เมื่อกี้คุณลุงแดงก็โดนดุเปิดไฟห้องพระ <laughs> เขาไปเอาไอ้อะไรนะ
ไม่
ไอ้ไฟที่เป็นไฟดอกๆเล็กๆๆๆเนี่ยเอาเปิดไฟกระพริบแต่มันไม่กระพริบนี่
ไฟกระพริบ ไม่ผมชักตัวกระพริบออกอ่ะ
อ๋อนั่นแหละ
ไม่ให้กระพริบ
ไฟห้องพระก็โอเคก็เลยบอกว่าป้าตาก็บอกเขาว่าแล้วก็ปิดซะนะ ครับ แล้วก็ พอดีได้เวลาป้าตาก็เตรียมเอากระโปรงกระเป๋าน้ำเนิมขึ้นรถมาเสร็จเรียบร้อยเดินผ่านห้องพระ คุณแดงยังเปิดไฟก็ให้ป้าตาคุณแดงคุณแดงเพราะว่าห้องพระ คุณลุงแดงเขาเป็นผู้ชายแต่เขาก็จะขึ้นไปยืนบนตั่งที่นั่งระวังนะคะ ตั่งที่นั่งอ่ะ ได้แต่ป้าตาเป็นผู้หญิงป้าตาก็จะไปขึ้นไปมันก็ไม่ดีใช่ไหมก็เลยนะ ถามว่าเนี่ยเห็นไหมที่บอกน่ะแล้วก็ไม่ทำตาม ไม่ทำน่ะเป็นเด็กก็ถูกตีนะ จริงๆแล้ว ทำไม่ได้เพราะเขามีอายุมากกว่า เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะชอบป้าตากับคุณลุงแดง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะ500 กว่าแล้วนะ และก็ สินค้าของป้าตาก็มีเท่าที่เห็นนะคะก็อุดหนุนกันหน่อยแล้วอย่าลืมเข้าไปที่ Facebook ที่ Facebook ที่เขียนว่าสุทยาทิพวารีนะคะแล้วก็เส้นทางบุญก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ สอทิพวารีอาหารอร่อยก็ยังเปิดอยู่นะคะในเพจนั้นแล้วก็เพจของอิ่มของอร่อยนี่ก็ยังมีอยู่ก็ขอให้ ช่วยกันสนับสนุนป้าตากับคุณลุงแดงด้วยนะคะ อุดหนุนสินค้าของเราเท่ากับคุณได้ร่วมบุญกับเราทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ